Audio Jungle. Audio Jungle.
นางบุษบาจิตภักดีหัวหน้าศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลศรีเทพหัวหน้ากลุ่มติดตามและประเมินผลร่วมกับเจ้าที่ธนาคารธกสจัดประชุมอสมพร้อมทั้งรับบัตรสมาร์ทการ์ดที่วัดสว่างสามัคคีตำบลสักกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับการจัดทำและส่งมอบบัตรสมาร์ทการ์ดอสมเป็นของขวัญปีใหม่ที่รัฐบาลมอบให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทั่วประเทศซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับอสมและรัฐบาลในการจ่ายเงินช่วยเหลือรวมทั้งสวัสดิการต่างๆผ่านบริการทางการเงินที่ทันสมัยตามนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ และเป็นการจัดวางระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมให้กับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาด้านสาธารณสุขของประเทศไทยในอนาคต